สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับขอสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านครับตลอดจนพี่น้องทางฝั่งลาวพ่อแม่พี่น้องทางต่างแดนต่างประเทศเด้อครับมื้อนี้บ่าวดินนะครับแม่นิดแม่สีน้องเมฆมาหามันแซงครับมื้อนี้บ่าวบอยบ่ได้มาครับบ่าวบอยไปเฮ็ดธุระครับบ่าวโจกับเฮ็ดงานครับบ่าวดินมารอเบิ่งมันแซงน้ำเพิ่นครับว่าสิได้บ่ครับขามาอีกฝั่งหนึ่งนะครับมาฟังเซนะครับขามาอีกจุดหมายหนึ่งนะครับว่าสิได้บ่เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนี่เด้อครับบ่าวบอยแดนดินอีสานน้ำครับสาวเมฆอีสานพาเลาะนะครับลูกหลานบ่าวฮอยดินสุขุสุขคนครับสวัสดีครับตอนนี้บ่าวดินกำลังสีย่างไปหาแม่แม่เพิ่นครับน้องเมฆกับแม่สีแม่นิดเพิ่นมาก่อนครับบ่าวดินมาที่หลังนะครับกว่าสีเลี้ยวเวียครับโอ้คือเป็นทางดีแท้เอาไปฟังไหนล่ะแม่ได้ยินแต่เสียงเอื่นมังแววแววอยู่ครับฤดูหน่อไม้นะครับจักหน่อยเดือนเมษาพฤษภาหน่อไม้นั่งดินก็สิออกนะครับพี่น้องแถวนี้เป็นป่าหน่อไม้ล้อมรอบเบิดเลยครับฝากความคิดหอคิดถึงไปทางพี่น้องไปทางต่างแดนน้ำเด้อครับเอามาฮอดละครับเอามาลีอยู่นี่บ่แม่สีครับ
จ้าสวัสดีจ้า จ้าคนไหนเห็นหยังอยู่
ไผสันหันหลังไม่ใจจันบ่นั่น
ยายจัน
แม่นิดอยู่ไสล่ะ
นี่ค่ะ
โอ้แม่นิดอยู่ในป่าในดงเหมือนครับ
คนไหนเห็นหยังอยู่ดอกมันก็มานั่ง
มันคือเป็นเปียกๆไม่สีคือเปียกๆเนี่ยเนี่ยมันเป็นดินเปียกบ่
ดูตอนนั้นเปียกอยู่ตอนนี้มันเป็นหยังเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องเมฆครับ
กับตาหลุด
คุณยายจันครับ
สวัสดีค่ะ
แม่นิดครับคุณ
ค่ะมาอีกแล้วค่ะว้ายจับแล้วค่ะ
กระตาใส่เบียงหลุด
เจ้าเก่าเวลาเดิมเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับมาหอดกอหน่อไม้ปลามันล่ะครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่จอยเพิ่งมาหอด
นี่ก็มาหอดจ้า
ใส่มันไม่จอยเบิ่งเนี่ย
นี่จ้า
พูดไม่ใบกันอยู่ฟังผมครับ
ใบดีเหรอเดี๋ยวไปแป๊บนึงมันไม่จ่อยค่ะสองสามหัว
ฟ้ามันคือกระปูดกระปีเลยพี่
จักกระปุกกระปีดเนาะ
ดินแกนพี่น้อง
จ้าดินเกนเกนค่ะนี่มันก็ได้ซ้ำนี่แหละจ้า
มือนี้มาหามันครับบ่ได้ไปไล่กบไล่เขียดได้พี่น้องเอานี่ดิเขียมันไม่จอยนี่
จ้าแม่นมัดนี่
น้อง
จ้าแม่นก้นมาจ้าคนไว้
ฮะ
ก้นซอยกัน
กลกลกลไม่จอยเหมือนบ้าวบอยขีดงูใส่แลนตาสวดออก
อันนั้นใช้เนาะอันมือมือมือ
ฝากแม่จอยด้วยนะครับแม่จอยเซียนป่าพาเลาะครับ
จ้า จ้าอันมือมืออันมืออันเต้นกบมาว่าเอาอีกแล้วสองคนนี่ค่ะ
หื
อันมือเต้นอันอันกบอะนะ อันที่ได้กบมัน
ครับ
อันอันเป็นข้อเมนพ่อยังบ่อยให้มันไผบุ
อืม
มันว่าเอาอีกแล้วสองคนนี้แล้วว่า
<laughs> ใจกำลังกวนมันมันมืออาจจะหาอย่างยากเลยครับพี่น้อง
จ้าเมียนอยู่เพิ่นอยากเบิดหรอกค่ะนี่
เริ่มเบิดแล้ว
เพิ่นอยากเริ่มเบิดหรอกค่ะ
สิพาไปไล่เขียดอยู่มือหนาน
เมื่อหน้าไปขัวเขียด
อืม
ขัวเขียดกับมวน
แม่นครับแต่มันสิออกหอกเลยนะ หัวนึงพี่น้อง ซ้ำหน่วยไข่นี่
โอ้หัวไข่กับงามตัว งามอยู่งามอยู่ ถ้ามันก็
ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เพิ่นมาแต่โดนละครับก็อยู่คนละหม่องคนละแก่ คนแม่คน
อืม คนใส่เบิดข้ามมัน อันนี้อันเก่ามันเขี้ยมันหนึ่งนางพอเขี้ยหน่อยนึงนางถามหมู่
ไปข้างไข่ได้หัวมันงอแม่เนาะ
อืม
หัวมันพี่น้อง
ว่าอยู่ไผผ่าขณะผู้เฒ่าเหมือนเนาะ
นั่ น ดินมันสีมันกับพวกคนอยู่
มันมีดอกบ่มีท่านเบิดหลังเขี้ยเดียวแม่นางถา
ครับ
ยายจอย
พี่น้องครับนี่ เราดินพอ ติ่งหนึ่งลูกนี่พี่น้อง ครับ โอ้หัวงามบ่หัวงามบ่ ว้าดหัวงามเลยพี่น้องเอ้ยหมานแล้วหมานแล้ว นั่น <laughs> ครับพี่น้อง หัวสวยๆเลยครับเอาดิน นี่ นะครับผม ติงนึงครับพี่น้อง ติงติง ติงมันหัวมัน นี่ครับ อ่าหัวงามอยู่ครับพี่น้องครับอ่าพี่น้อง <laughs> ได้ละห้าสิบบาทเบอร์ ครับสวยๆเลยครับพี่น้อง ติ่งหนึ่งครับผม ติ่งหนึ่งครับ อ้าวหัวหนึ่งก็หนีไปใส่แล้วไปใส่แล้ว ทิ้งไม่ลงนี่พี่น้องครับ อ๋อ หัวนี่สิใหญ่บ่พี่น้องครับ ขวดพี่น้องขวดขวด ทำการขวดนะครับ เออบาดินก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี เด้อครับที่ส่ง ขอบคุณแม่หนิงด้วยนะครับที่ส่ง เสื้อผ้ามาให้ครับน่า สวยๆเลยครับ มาบ่อยบ่ได้มาครับ ครับผม ขอกระซาบโหลดพี่น้อง ปื๊ด หัวมันพี่น้อง นั่น ครับสวยๆเลยครับ สับมันเลยพี่น้องนี่ครับ โอ้ย หัวอดบองงามแน่ทำหน่วยไฮฮานนี่ ตรงนี้พี่น้อง โอ้ย มึงในแม่ ซับแตก ก็มันไม่เห็น งามอยู่ครับพี่น้องครับ แดดกระแดดพี่น้องครับ นี่บ่าวดินเห็นติงหนึ่งลงนี่ หัวเป็นสีใหญ่ปะครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับ นี่ แม่นอยู่บ่พี่น้อง อ้าว คือนอนอุงสวงอยู่เนี่ยนะพี่น้องครับ อ้าว บ่าวดินสิเบิ่งหัวนี่กันนะ สิเป็นจังได้ อ้าวคือบ่ตีงพี่น้อง มันหัวเพิ่นงามอยู่บ่ <laughs> คือบ่ตีงพี่น้องคือบ่ตีง โอ้ยพ่อขุมทรัพย์ว่านอนแล้ว บ่าวดินพ่อขุมทรัพย์ว้ายหมดแดง หมดสลอย ตีงแล้วพี่น้อง ตีงแล้วก็มาเป็นตาหักแท้ โอ้ยพี่น้อง ไป พี่น้องไม่สี โอ้ยพี่น้องเบื้องบ้าวดินสีเก๋ออกมันหัวมันหรือขี้ดินพี่น้อง อ๋อ โอ้ยหัวบักใหญ่นึงแม่สี เกือบเครื่องโลนี่หัวนี่ คุณน่ะ พาดพี่น้อง หัวนี่เกือบเครื่องโลพี่น้องเบิ่งเนี่ย เบิ่งพี่น้อง ครึ่งโลนะครับครึ่งโล ดูสิครับ พาด อ่าถ้าเจ้าคนเราผมเห็น โน่นนี่บอลน่ะ อันละโกนรัดลุ่มมาให้ เฮียนี้ไปเท่าสิ ท่านก็หัน คนว่าข้างหลังผมนี่ไม่เจอนี่ ไอ้เมฆก็ดึงเอาตัวนี้ออกนี่นี่คาดมันเขาไปนี่เบิดนี่นี่ นี่นี่คาดมันบอกร้ายมันเขาไปหัน
เขาไฟออกเนาะ
หัวมันใหญ่ดิ เดี๋ยวลงหัวเลยใจของหัวทอขีดังลิ่งสิ
บ่บ่บ่ เราสิพาไปตะวันออกก็บ่ไปตะเกียบ่หอดตะเกีย
นี่
ไปพูดก็บ่ไปเว้ย
นี่
มาก็งามแต่ของลูกเนี่ย
อ่า
ไม่งามคนล้นเลยเจ้าบ้าน นี่ไงแม่นบ่ลูกยศนี่
งั้นไปหันละ
นี่นี่เนาะ
งั้น
มันจะลองดูกัน
ปาด หัวงามอยู่
ป้าของยศมันใหญ่แท้ ฮ่า ฮ่าเพิ่นว่าบอกว่ามวน ของยศหัวใหญ่ไง
เห็นอยู่ครับ
ป้าดหัวทอเล่านี่บัดนี้
หัวทอเรา
ไป
เดี๋ยวแล้วควบบอกมันโอ้ยไงยัง
ก้นก้น นี่มันก็ตื้นแท้
บาดหัวบักใหญ่เลย
เออ
แล้วมันก็ตื้นแท้แม่งออกนี่แม่ง
นี่
นั่นดิงามไปดิ ปืด
นี่ครับ
เออ
นี่
แม่ก็ห้องแม่ใจวัดสู่หัวยังก็ได้ เข้ามาเลย
เฮ้ยแม่ทุ่ง
เอาดินพ่ออีกแล้วไม่จ้อย
ไงบ่
เป็นไดแม่ ว่าเป็นไดไข่อยู่
โอ้ยงามคักบัดที่นี่ของว่า
นี่
ของลุงของอัน เฮ้ย จักหัว
นี่หัวเดียว
ว้ายมันนี่ดิ
ครับพี่น้องครับ
มันจะเห็นมันอยู่นี่ละบ่ได้
นี่นี่แหละครับ มาลุ้นกันว่าจะหัว เท่าไหน แต่ว่าดินมันหลวมอยู่ด้วยครับพี่น้องผม ดินหลวมอยู่ครับ
บ้า กิโลไว้เถอะ
มาดิน มานี่ลงมานี่แล้วครับพี่น้องนี่
กิโลไว้เถอะ
กดไลค์กดแชร์นี่เด้อขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่เขามาเยี่ยมชมคลิปวิดีโอ เป็นกำลังใจให้ลูกหลานบ้านห้อยดิน บ่าวบอยแดนดินอีสานสาวเมฆ แม่จอยเซียนปลาผ้าเลาะน้ำแน่ครับ ฝากฝากแม่จอยน้ำเด้อครับ บ่าวโตใหม่ บ้านใหม่ เอ้า คือบุออกแล้วแม่จอย
เห็นไหมบ่
เห็นอีกแล้ว
อ๋อคนนี้
เอ้ย เบิ้งพี่น้อง
มาไปเบิ่งกันนะ ถ้าจะเบิ่งนี่ล่ะ
นี่ นี่ทุนนะโอ
ป้าดนี่คงยุ่ง ลูกไงนี่
คุณ หัวงามไม่ได้
โอ้ยงามน้ำมันหมดกุ้งอยู่ ช่วงแค่อันมัน
นี่
จะนี่ละเจ้าอย่าไปใส่
พอไปจอยข้าตะนางเบิ่งไห้มัดอยู่บ้านก่อน
นี่ดีแล้วบ่มีมองอะไรติ
เออ
ข้าจะเบิ่งนี่ล่ะบ่ต้องกดดอก
จังไหน มันโสทิมเลย
ปลาเด็กหัวยังจ้ะ โอ้
นี
ย่
พี่น้อง
คนเอาคนเอาลูกยศคนเอา
นั่น นี่ครับนี่เป็นจอย
โอ้ยจะมาม่อนแดะม่อนมันขึ้นอยู่ หัวมันเรา
มันจะหมดแล้วจะไม่ไง เอา <laughs> นี่ คุณยายจันไปไหนเนาะ ไปสับมันเล่นอยู่ที่ไหนเนาะคุณยายจัน เจ้ามันอันเจ้าว่าบักท่านเขาเจ้าแสบอยู่เด้
โอ้ยใจใจบ่เห็นหรอกค่ะ
นี
ก็จะลุงรถอยู่นี่ละ
่ นี่ สวยๆเลยพี่น้องครับ จอย
ฮะ นี่เอามาอ้างคนเลย ยังจะบ่เห็นหยัง
ลงปิงอีกแล้วพี่น้อง ลงปิงอีกแล้ว มึงมาลุ้นกันครับว่า มีหัวเบอร์ หัวมันหัวอีโอกแล้วพี่น้อง หัวงามอยู่ครับพี่น้องครับ หัวงามอยู่ครับอือ อือ โอ้ my god โอ้ยหักซ้ำ หักแล้ว อืม พี่น้องเห็นอีกแล้วครับ อืม โอ้ย <laughs> คือนอนโคโลอยู่แนวนี่พี่น้อง โอ้ย หัวยาเพิ่นครับพี่น้องครับ หัวยา ครับ นี่พี่น้อง
โอ้ยมาหาค่ะ
โอ้พี่น้องหัวนี่ครับ
ไม่ใหญ่บ่
หัวงามด้วย นี่ข้านเพิ่น กับติ่งเพิ่นลงนี่พี่น้อง นี่ อ่า หัวสวยๆเลยพี่น้อง โอ้ ปาด
อิหยัง
น้องเมฆ พูดน่ะ บุ
เว้ย้ได้อยู่ผู้เดียวหัวใหญ่
ย โอ้ย นี่ สวยงามเลยครับ พี่น้อง โอ้ย
โอ้ย เอ้า นี่หยัง
อืม
ซับหัวใหม่บ่
อืม
เพราะมันแหงหัวใหญ่บ่เอากันนี่เด้ลงน้ำกันยังวะ
โอ้ ย
ลงน้ำกัน จับจ้อย มันหัวใหญ่ปะโถบ่ปาด สองหัวพุ่นตัวน่ะ มันบ่สองหัวบ่
อืม
ปาดหัวใหญ่อะ ปาดหัวบ่ใหญ่น้องซับ
อืมสับสามไม่สีเอ้ย อุดหัวหน่อยเนี่ย
มันเป็นหัวใหญ่ซ้ำนี่เลยปะ
อืม อ๋อ
กลว่านสุดเลยจ้า อืม
อืม อืม
นี่
อืม
โอ้ย ซับใหญ่ปะ
อ่า อ่าน้องเมฆได้แล้วครับ
ไปหมองดาบ
อืม
สองอัน
เห็นบอกคนไปคนมาจะเป็นกา
คุณน่า
โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ ครับ ผลงานการหามันของบ่าวดินครับมือนี้ครับ เบิ่งบ่าวดินได้หัวแบบใหญ่เลยพี่น้อง นี่ หัวมันใหญ่ๆเลยครับ มือนี้บ่าวดินได้หัวงามอยู่ครับ บ่าวดินมากกับแม่สีแม่นิดน้องเมฆแม่ กีดแม่ใบ แล้วก็ แม่ยายจันนะครับ บ่าวบอยบอยได้มากครับ พาดินก็ขอบุญขอบคุณเด้อครับถูกๆกำลังใจครับ ครับ ครับผมบ่าวดินกับสิกลับละครับ เมื่อนี้ก็มากับน้องเมฆมากับแม่นิดครับ แล้วก็แม่กีดแม่สีแม่ใบแม่จอยเซียนปลาผ้าเลาะครับ บ่าวดินกับสิกลับก่อนนะครับนี่ มันบ่าวดินกับน้องเมฆครับ บ่าวดินขอบุญขอบคุณเด้อครับแห้งแห้งใจจากแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านครับขอบคุณทุกๆกำลังใจถักพี่น้องทางแฟนเพจฮอยดินถิ่นอีสานทาง เฟซบุ๊กน้ำครับแล้วก็สาวเมฆอีสานพาเลาะนะครับฝากร้านน้ำเนเด้อช่องสาวเมฆอีสานพาเลาะครับ เข้าไปให้กำลังใจในอยู่ครอบครัวเดียวกันนะครับแล้วก็บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานนะครับบ่าวโตบ่าวอามนะครับแล้วก็ บ่าวไอ้บ่าวม่วนบ่าวโจนะครับเบิดสุขุสุขคนครับ ให้พี่น้องรักษาสุขภาพอยู่ดีไม่แห้งครับไว้พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย